คราวก่อนที่ลงคลิปเอาตะแกรงพัดลมมาตากหมูนะครับ ก็มีพี่ๆคอมเมนต์ก็มาบอกว่าตากแค่นี้มันจะไปพอกินอะไร มาเดี๋ยวคลิปนี้จัดให้เต็มที่ไปเลย อุตส่าห์ไปได้ตะแกรงพัดลมมาอีกชุดหนึ่งเท้ากันเป๊ะเลย เอาตะแกรงกรงไก่ล้อมแล้วก็ใส่เป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะ คราวนี้ละตากกันให้เป็นคอนโดไปเลยดูสิจะพอกินไหมตากกันขนาดนี้ถ้าบอกว่าไม่พอกินอีกก็ไม่ได้เรื่องแล้วนะทำประตูปิดเปิดไว้ด้วยน่าจะได้ตากกันง่ายๆ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าทำให้ดูเป็นแนวทางส่วนใครจะทำใช้ท่าวอนก็ทำให้มันดูดีกว่านี้น้อยนะและอีกอย่างถ้าจะใช้ตากอาหารแล้วไม่ใช้อะไรรองก็ห้าตะแกรงที่มันไม่ไหม้ไม่มีสนิมนะครับถ้ามีสนิมประเดี๋ยวกินเข้าไปแล้วมันจะอันตรายนะครับ
ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน
และก็มีพี่ๆบางท่านบอกว่าอย่างนี้แมงวันมันก็เข้าไปไข่สบายนะสิทีแกมันก็ไม่ยากนะไปห้ามุ้งเคี้ยวมันล้อมมันเลยคลุมมันไว้ให้เต็มที่ไปเลยแมงวันจะได้ไม่เข้าไปไข่พี่คนไหนมีไอเดียหรือนำไปใช้อะไรได้อีกก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ
ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่า สา มัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์